ช่วย ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ครับอยู่ไหนครับ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องหมู่ที่สามนะคะ วันนี้นายกสุวรรณบางน้อยนะคะ พร้อมกับสมาชิกนะคะคุณวิสาพัฒน์ฉิมกล่อมนะคะ มาขอขอบคุณถึงหน้าบ้านท่านเลยนะคะหนึ่งคะแนนเสียงของท่านนะคะมีความหมายต่อพวกเราในการทำงานนะคะ ถ้าท่านมีปัญหาอะไรก็แจ้งได้นะคะ หรือว่าจะให้ปรับปรุงพัฒนาด้านไหนเรารับฟังทุกด้านนะคะ และพร้อมปรับปรุงค่ะ ร้านขนมจีนร้านทุกร้านเลยนะคะ วันนี้ขอให้ปังๆนะคะ ขายดีๆนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องพี่แก้วพี่อ้อยขอบคุณนะคะหนึ่งคะแนนเสียงของท่านมีความหมายต่อพวกเรานะคะ พร้อมกับสมาชิกมานะคะตัวเป็นเป็นเสียงกระแสเลยนะคะ คุณวิสาพัฒน์